เอาละครับวันนี้เรามาลง100ชั้นกันนะครับ ตอนนี้ผมผ่านชั้นที่ 90 มาแล้วนะกำลังลงอยู่ที่ชั้น 93 นะ ตอนนี้เราต้อง ให้นักธนูนะค่อยๆสอยมอนทีละตัวนะครับ ถ้าเราเดินเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวมอนมันจะมาหาเราหมดเลยนะหรือจะตีไม่ทันนะครับ อันนี้ปาร์ตี้ผมเป็นชาวต่างชาตินะ เขาก็เล่นกัน แบบเล่นดีมากเลยนะฮะ ค่อยๆแบบไต่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะ โอเคผ่านชั้นที่ 93 ไปแล้วนะครับ นี่ ต่อไปก็เป็นชั้นที่ 94 นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันนะว่ามันจะผ่านไหมนะในรอบนี้นะครับ เรารอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ผมเล่นเป็นแอดนะ assassin level 91 แล้วนะครับ นี่กด assassin ฮาโลให้ด้วยนะให้เพื่อนแบบ เผื่อยิงติดคินะเพิ่มค่า crit rate ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ ตรงนี้เยอะนะครับ ขอแค่พีทอย่าตายเท่านั้นเราก็จะรอดนะฮะ ถ้าพีทตายคือจบ พีทค่อยๆชุบมาครับ นี่ฮะ พีทก็ค่อยๆชุบมาครับ โอ้เล่นดีมากนะสำหรับ พีทในรอบนี้นะ นี่คอยชุบเพื่อนนะฮะ มีแต่เราเนี่ยแหละแบบ ทำอะไรไม่ได้เลยนะแบบเหมือนยืนมายืนเกาะ <laughs> เราจะเห็นบทบาทของ นักธนูนะครับ นี่ฮะสำคัญมากนะฮะนี่สอยฮะ เนี่ยตรงนี้มอนมันเยอะนะครับ มอนเลเวลมันสูงนะมันพอดีมันเข้ามาพร้อมกันมัน เราตายเลยแป๊บเดียวนะไม่ถึงวิ <laughs> เนี่ยเขาก็พยายาม ยิงทีละตัวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สอยมาทีละตัวทีละตัวนะ โอเคนะ สอยมาเรื่อยๆนะครับ โอเค สวยงามฮะ นี่ฮะ เกือบฮะ เกือบจะไม่รอดนะชั้นนี้ดูแล้วแบบน่าจะได้อยู่นะฮะ สบายสบาย โอ้ ผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับ นี่ โอเค ผมไม่อยากเข้าไปตีนะ เดี๋ยวกลัวไปดึงมอนมานะ กดบัฟนะฮะ โอเค ปาพิษไป <laughs> Poison Cat นะครับ นี่ <laughs> skill ระยะไกลเราไม่ได้อัพมานะตัว โซเบเกอร์นะ เพราะว่ามัน สายมันยังไม่ เล่นยากนะ ในช่วงแรกๆแบบนี้นะ เราเล่นสายคี เป็นระยะใกล้นะฮะ แล้วนี่ อ่ะ เข้าไปตี อ๋อ พีทเราตายนะครับ โอเค ลุยต่อชั้นที่ 96 นะครับ โอ้ บอดาบ ไป สอยครับ สอยฮะ นี่ฮะ ลง100ชั้นนี่เป็น ถ้าเจอบอสที่ โหดๆ อย่างเช่นบอสไอตัวพระจันทร์กับไอตัวบอสที่มันเป็นนักเวทหญิงนะฮะ ที่มันใส่หมวกนักเวทนะครับ ตัวนั้นจะโหดมากนะ ผมเจอนี่แบบ แป๊บเดียวตายนะครับ ชุบพิษ โอเค ชุบพิษก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งบุกนะ พีทนี่สำคัญมากนะ เป็นหัวใจหลักเลยนะ ถ้าพีทตายนี่โอกาสที่ตี้จะตายมีสูงนะฮะ นี่ อ้าว เดี๋ยว อ๋อ พีทอยู่ข้างบนนะครับ โอเค ตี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  อ๋อ ผมกดติดตามไว้นะครับ ยาวไกลนะในรอบนี้ 98 แล้วนะ ปึ๊บ buff ให้หนึ่ง buff ให้หนึ่งที ตีได้ถ้าอย่างนี้มอนมันยังอยู่ห่างอยู่นะ โอเค อย่างนี้ตีได้นะ เนี่ยต้องรอให้มอนมันมาทีละตัวสองตัวเนี่ยเราตีได้นะ อ่ะลุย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  สู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห สุดยอดจริงๆนะนี่ carry 4ตัวนะครับไม่ลุมยิงเลยนะ โอ้โห damage แรงมากนะ เลือดไหลเป็นแกงพะแนงเลยนะ นี่นี่นี่ นี่ตัวกระตุกเลยนะครับ นี่กด buff อย่างเดียว นี่ ทำอะไรไม่ได้กด buff อย่างเดียว <laughs> นี่ โอเค 99 น่าจะฉลุยฉลุยนะ รอไปลุ้นที่ชั้นสุดท้ายนะ ชั้นที่ 100 นะครับ ว่าเราจะเจอบอสอะไรนะครับ ขอให้เป็นบอสที่มันฆ่าง่ายๆนะ จะได้ผ่านนะถ้าผ่านชั้นนี้ก็น่าจะสุ่มการ์ดได้แล้วต่อสำหรับตัวผมนะ สุ่มการ์ด MVP ที่มันให้เลือกนะ ของกิจกรรมนะครับ มาดูกันต่อครับ ชั้นสุดท้ายจะไหวไหมนะ ชั้นสุดท้าย ไปลุยกันต่อครับ มาชั้นสุดท้ายแล้ว โอ้โห บอสเยอะมาก บอสเยอะมาก โอ้โห ไม่ไหว <laughs> ล่ม ล่มนะ โอ้โห ล่ม ล่มอย่างนี้ โอ้โห บอสกี่ตัวเนี่ย สามตัว เจอไอ้แท่นเสานี่อีก โอ้โห GG เลยครับ เนี่ยไอ้แท่นเสานี่มันจะดูดเราด้วยนะ โอ้โห แบบ สุดจริงเนี่ย โอ้โห เจออย่างนี้ก็ยอมแพ้นะ <laughs> อุตส่าห์ลุยสู้กันมาตั้งนานนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์ กด Subscribe Channel กันด้วยครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ เราสู้สุดๆแล้วนะครับ โอเค